สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ 10 บนนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชน3สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะมีสมาชิกขอมานะคะบอกว่าแอดอยากจะได้นะคะ10บนแบบคู่คี่นะคะ เทียบชน3สูตรนะคะแอดก็เลยนะคะเลือกมานะคะ งวดที่แล้วเนี่ยหลักร้อยนะคะคู่คี่นะคะกับหลักหน่วยของเรานะคะไม่ผ่านนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดจะทำนะคะ10บนให้ก่อนนะคะส่วนหลักร้อยกับหลักหน่วยเนี่ยยังไม่ได้หาสูตรใหม่ให้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าหาไม่ทันนะคะก็ไม่ได้ลงให้นะคะอาจจะลงให้แค่10บนแบบคู่คี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่มีโปรแกรมนะคะ ก็สามารถนะคะแคปตรงนี้ได้เลยนะคะสถิติเขาเนี่ย20งวดนะคะเรามาดูกันนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ903นะคะในงวดนี้ชน2ตัวนะคะ02ออก903เข้ามาที่0งวดต่อมาชน37นะคะออก272งวดต่อมานะคะชนที่7ตัวเดียวนะคะออก872งวดต่อมานะคะชนที่8กับ0นะคะออก605งวดต่อมานะคะชนที่3กับ5นะคะออก530งวดต่อมานะคะชนที่3กับ5นะคะออก453งวดต่อมานะคะชนที่8กับ2นะคะออก782งวดต่อมาชนที่7นะคะออก478งวดต่อมานะคะชนที่51นะคะออก812งวดต่อมานะคะชนที่0ออก202งวดต่อมาชนที่4ออก446งวดต่อมาชนที่5นะคะออก951งวดต่อมาชนที่93นะคะออก990งวดต่อมานะคะชนที่95นะคะออก097งวดต่อมาชนที่5นะคะออก757งวดต่อมาชนที่4นะคะออก544งวดต่อมาชนที่7กับ1นะคะออก979งวดต่อมาชนที่6นะคะ6063งวดต่อมาชนที่9นะคะออก395เสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะเขาชนกันนะคะที่0กับ6นะคะผลรางวัลออกมาที่603นะคะเข้ามานะคะที่0สถิตินะคะ20งวดนะคะเรามาดูสูตรของงวดที่21กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้หลักแสน4ครั้งหลักพัน หน่วย ล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าของที่3ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก3เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก3นะเท่ากับ6นะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก4นะคะเท่ากับ2นะคะ เราจะได้นะ10บนแบบคู่คี่ในสูตรที่1นะคะเป็นเลขคู่นะคะ6 8 2สูตรที่2นะคะเราจะใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน3ครั้ง10บน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าที่3 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก3นะคะเท่ากับ6นะคะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก4นะคะเท่ากับ2นะคะเราจะได้นะคะ10บนในสูตรที่2นะคะเป็นเลขคู่นะคะ6 8 2สูตรที่3นะคะเราจะใช้หลักแสน6ครั้งหลักพัน ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าที่5 2บวก3เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก5นะคะเท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก2นะคะเท่ากับ6นะคะเราจะได้นะคะ10บนแบบคู่คี่นะคะในสูตรที่3นะคะเป็นเลขคู่นะคะ2 4 6ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ สูตรที่1นะคะ6 8 2สูตรที่2 6 8 2นะคะสูตรที่3นะคะ2 4 6นะคะตัวชนนะคะตัวแรกนะก็คือ6นะคะตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ2เสร็จแล้วนะคะตัวรองนะคะก็คือ8นะคะแอดจะให้เด่นนะคะที่6นะคะกับ2นะคะเสร็จแล้วนะคะรองนะคะ8นะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะชอบ10บนนะคะตัวไหนนะคะระหว่าง6นะคะ2นะคะหรือว่าชอบตัวรองนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่16นะคะ มีนาคมนะคะ2567นะคะตามความน่าจะเป็นนะคะ10บนนะคะในงวดนี้นะคะน่าจะมาที่เลขคู่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบเลขคี่นะคะก็สามารถเลือกเล่นได้นะคะเพราะว่าสูตรเนี่ย เป็นสูตรนะคะที่ แอดมีอยู่ตอนนี้นะคะก็ได้ที่เลขคู่แบบนี้นะคะฉะนั้นนะคะแอดก็ต้องวางตามสูตรนะคะแต่ก็ความชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะก็ชอบเลขคู่อยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็เลยคิดว่า ก็ถือว่าเป็นไปตามที่แอดวิเคราะห์นะคะแต่ว่าจะไปตรงกับกองสลากไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆชอบ10บนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ